พิมบ่กล้าบอกเถ้าแก่เนาะจ้า พิมกะเลยสิมาเว้าสู่พี่ๆ ทุกคนฟังเนาะว่าพิมตัดสินใจแนวใด ครั้งแรกพิมว่าสิบ่บอกเนาะจ้า แต่ถ้าบ่บอกกะท้องเฮากะเริ่มใหญ่ขึ้น แล้วกะหน้าตาคนท้องมันกะต่างเนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ พิมกะเครียด คือหนึ่งเฮาเครียดย้อนหยัง แบบเครียดแบบย้านเพิ่นบ่เอาเนาะ เพราะว่าเฮามีน้องหนึ่ง เพิ่นกะสิบ่สะดวกใช้เฮา หรือว่าหลายๆ อย่างเนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ พิมของเพิ่นแหละ พิมเอิ้นเจ๊ใหญ่เนาะ แล้วกะว่าสิเอาจั่งใดดีอิหยังหั้นนะ เพิ่นกะ พี่เพิ่นออกไปเนาะ พิมกะกอดน้องเนาะจ้า พิมกะกอดน้องที่พิมเลี้ยงเนาะ แล้วกะกอดทั้งสองคนเนาะ แต่คนใหญ่บ่มาเนาะ พิมกะกอดเนาะ พิมเว้าไปพิมกะกั้นน้ำตาเนาะ พิมกะบ่อยากให้มัน บ่อยากไห้เนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ คือพิมกะกอดน้องเนาะจ้า กอดน้องแล้วบอกว่า ถ้าพี่พิมไม่อยู่ก็หนูก็ดูแลตัวเองนะ อิหยังเนาะ พิมกะเว้าหลายเนาะกับเด็กน้อยเนาะ พิมกะกอดน้องทั้งสองคนเนาะ กะไห้ แล้วกะน้องสองคนก็บอกว่า พี่พิมไม่ร้องนะ พี่พิมไม่ร้องนะ พิมกะเข้ามาพิมกะกั้นบ่อยู่เนาะ คือเฮาเลี้ยงน้องแล้วเฮาผูกพันเนาะ แล้วกะเฮาได้ยินคำที่น้องบอกว่า ไม่ร้องนะพี่พิมเนาะ ก็คือนั่งกอดน้องเนาะ เพราะว่าแม่ของเขาข้ามไปบอกเจ๊ใหญ่แล้วว่าสิเอาจั่งใดดีกับพิมดีเนาะ แบบว่าพิมมีลูกว่าซั่นซะ สิให้พี่พิมเฮ็ดงานต่อ หรือจะให้พี่พิมกลับไปพักผ่อนอยู่บ้านหั้นนะ เฮาก็ยังบ่ทันอยากกลับเนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ ก็คือ
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิมปากเซคือเก่าเด้อจ้า จ้า มื้อนี้สาวพิมกะสิมาเล่าคลิปพิมมีน้องเนาะ พิมบ่กล้าบอกเถ้าแก่เนาะจ้า พิมกะเลยสิมาเว้าสู่พี่ๆ ทุกคนฟังเนาะว่าพิมตัดสินใจแนวใด ครั้งแรกพิมว่าสิบ่บอกเนาะจ้า แต่ถ้าบ่บอกกะท้องเฮากะเริ่มใหญ่ขึ้น แล้วกะหน้าตาคนท้องมันกะต่างเนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ พิมกะเครียด คือหนึ่งเฮาเครียดย้อนหยัง แบบเครียดแบบย้านเพิ่นบ่เอาเนาะ เพราะว่าเฮามีน้องหนึ่ง เพิ่นกะสิบ่สะดวกใช้เฮา หรือว่าหลายๆ อย่างเนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ พิมกะนอนคิดนั่งคิดแบบเครียดหลายเนาะ ตอนที่พิมท้อง ตอนที่พิมไปตรวจพ้อว่าตัวเองมีน้องเนาะจ้า กะกังวล นอนบ่หลับกะว่าได้เนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ เพราะว่าหนึ่งเฮากะเฮ็ดเวียกอยู่นี่กะฮักในหน้าที่การงานที่เฮาเฮ็ด แล้วกะฮักเถ้าแก่เนาะ แล้วกะฮักน้องฮักนุ่ง กะคืออยู่มาโดนแล้วเฮากะบ่อยาก
บ่อยากไปอยู่หม้องอื่นว่าซั่นซะเนาะ กะคือพิมมีน้อง พิมกะบ่ได้ตั้งใจมีเนาะ กะคือพิมกะเองกะกินยามา 10 กว่าปีเนาะ แต่พิมกะคิดว่ากินยามาດົນແລ້ວເນາະ พิมกะอยากหยุดกินยา กะเลยคิดว่าบ่มีเนาะ กะเลยพักกินยา กะพอพักเท่านั้นน่ะเนาะ พิมกะมีเลยจ้า พิมกะตอนมีกะยังบ่ฮู้ว่าตัวเองมีเนาะ จนคนอื่นทัก แล้วกะน้องที่พิมเลี้ยงเนาะ แล้วกะทักว่า พี่พิม พี่พิมมีน้องนะ ตอนนั้นพิมกะสิประมาณท้องประมาณจัก 2 เดือนเนาะ ที่น้องทักเนาะ กะเป็นหยังคือว่าพิมเองคือบ่ฮู้จักว่าตัวเองท้อง เพราะพิมเป็นเมนกะปริดกะปรอยขาดอยู่แล้วเนาะ ปกติของพิมเองเนาะ พิมก็เลยแบบว่าบ่สนใจเนาะ เพราะว่าจั่งใดกะเมนกะเดือนนี้มา เดือนหน้ามาจั่งซั้นนะ เดือนนี้หยุด เดือนหน้ามาจั่งซั้นนะ พิมก็เลยแบบ เคยเป็นลางเทื่อกะ 3 เดือนจะมาเทื่อหนึ่งเนาะ พิมก็เลยบ่คิดนะว่าตัวเองสิมีน้องเนาะ แต่ว่าน้องที่พิมเลี้ยงหั้น 3 ปีปลายอะเนาะ 3 ปีปลาย บอกว่า พี่พิม พี่พิมมีน้องนะ พิมเอาเพิ่นนอนเนาะ ก็นอนกอดกันอีหยังนี่แหละ เพิ่นก็มาเอามือมาจับท้องพิมเนาะ พิมก็เลยบอกเพิ่นว่า พี่พิมไม่มีน้องลูก หนูพูดไปมั่ว ก็บอกเพิ่นแนวนี้เนาะ จริงๆ พี่พิมมีน้อง พิมก็บ่สนใจเนาะ กะพิมมีแต่พุง ก็เลยแบบเว้าเล่นเว้าหัวไปเนาะ ก็ผ่านไปเป็นอีกเดือน ประมาณเดือนหนึ่งได้เนาะจ้ะเนาะ พิมกะเฮ็ดงานปกติเนี่ยเนาะจ้ะ กะบ่แพ้บ่หยังเนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ กะเฮ็ดงานไล่ปกติเนาะ กะพอดีแฟนเองกะทักว่า รู้สึกว่าพิมอ้วนขึ้นเนาะ เพิ่นว่ารู้สึกว่าท้องออกเนาะ พิมก็เลยบอกว่าช่วงนี้อ้วน เฮ็ดคลิปกินอิหยังกะ พิมก็เว้าไปเนาะ ก็เลยตัดสินใจไปซื้อที่ตรวจมาเนาะ ที่ตรวจกะตรวจขีดหนึ่ง กะขีดสองกะจางๆ อยู่เนาะจ้ะ กะเป็นแนวนั้นสองเทื่อ จนพิมกะเว้นระยะห่างไปเป็น 2 อาทิตย์ กะมาตรวจรอบที่ 3 เนาะ กะมีเนาะจ้ะ พิมกะเครียดเนาะ บัดนี้เนาะจ้ะ พิมกะเครียดเนาะ แต่ว่าถามว่าพิมมีพิมเอาบ่ พิมกะเอา แต่ว่าพิมเครียดก็คือบ่กล้าบอกเถ้าแก่เนาะ เพราะว่าเครียดย้านเพิ่นบ่เอาเนาะ เพราะเฮามีน้องแล้วเพิ่นย้านบ่เอา พิมกะปรึกษาเนาะ แบบหมู่ทางยูทูบ แล้วกะทางป้าเดือน ลุงป้าพาปั่นเนาะ โทรไปเล่นนำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นก็บอกสาวพิมว่า น้องพิม น้องพิมต้องบอกเถ้าแก่นะ เพราะว่าป้าคิดว่าน้องพิมอยู่กับเถ้าแก่นานเนาะ ป้าเดือนเพิ่นบอกพิมแนวนี้เนาะ ເພິ່ນອາດຊິໃຫ້ພິມເຮັດວຽກ ຫຼືວ່າຄອດຢູ່ເມືອງໄທອີ່ຫຍັງເນາະ ເພິ່ນກະບອກເນາະ. ນ້ອງພິມກະມານັ່ງຄິດເບິ່ງເນາະ ເຮົາກະຢູ່ນຳເພິ່ນດົນພໍສົມຄວນເນາະ 5 ปีกว่าเนาะจ้า พิมกะมานั่งคิดนอนคิดเนาะ ตอนแรกพิมคิดว่าพิมสิลาเมือบ้าน แล้วกะกลับบ้านน่ะค่อยโทรมาบอกเพิ่นเนาะ กะถ้าว่าเพิ่นบ่เอา พิมกะสิอยู่บ้านเลยเนาะ ตอนที่พิมสิกลับบ้านเนาะจ้า ที่พิมสิลากลับบ้านเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องจริงเนาะ ที่พิมสิมาเล่าให้พี่ๆทุกคนฟังเนาะ แล้วกะพอป้าเดือนบอกเนาะว่า น้องพิม น้องพิมต้องบอกเถ้าแก่เลยนะ เพราะว่ามันปิดบังไม่ได้เนาะ พิมกะขออนุญาตเว้าไทยตามที่ป้าเดือนบอกมาเนาะ มันปิดบังไม่ได้ว่าซั่น กะพิมกะนับมื้อท้องใหญ่เนาะ ความหมายของป้าเดือนเนาะ เพิ่นก็บอกว่าให้บอก เอาบ่เอาเฮากะยังได้ ถ้าเพิ่นบ่ฮับเนาะ เฮากะได้กลับบ้านเลยเนาะ ถ้าว่าเพิ่นฮับ เฮากะขึ้นมาเฮ็ดงานต่อเนาะ ช่วงที่พิมสิลากลับบ้านเนาะ แล้วกะมามื้อนั้นเนาะจ้า พี่ๆทุกคนเนาะ พิมกะ แม่ของเด็กน้อยที่พิมเลี้ยงลูกเนาะ ถามว่า พี่พิม พี่พิมจะกลับบ้านมาวันไหน ถ้าไม่มาก็บอกนะ หมวยจะได้หาคนอื่นอิหยังนะ เพิ่นกะสิได้หาคนอื่นอิหยังหั้นนะ พิมกะยิ่งเครียดไปเนาะ คือแบบเฮาลาตั้ง 15 มื้อเนาะ เพิ่นกะแบบบ่มั่นใจเฮาคือกันเนาะ ว่าเฮาสิขึ้นมาเฮ็ดงานอีกบ่ อิหยังนี่เนาะจ้า พิมกะใจเด็ดเนาะ ใจเด็ดบอกเถ้าแก่ไปเนาะ บอกลูกของเถ้าแก่เนาะ ที่พิมเลี้ยงน้องเนาะจ้า กะบอกเพิ่นไปว่า ทั้งบอกทั้งไห้เนาะจ้า คลิปพิมกะเองกะบอกเพิ่นไปเนาะ พิมกะไห้ เพราะว่าแบบมันตื้น มันแบบ มันหนึ่งเฮาบ่อยากกลับบ้านเนาะจ้า พี่ๆทุกคนเนาะ แต่ก็คืออยากเฮ็ดงาน ถ้าเป็นได้พิมก็อยากเกิดอยู่นี่เนาะ ความคิดของพิมเนาะ พิมก็เลยบอกเพิ่นไปว่า พิมมีน้องเนาะ พิมก็บอกเพิ่นแนวนี้เนาะ แล้วกะยังคิดอยู่ว่าสิมาหรือบ่มาเนาะ พิมก็ว่าจั่งซี้เนาะ แล้วกะอิหยังนี่แหละ เพิ่นก็เลยมาบอกว่าเพิ่นรู้แล้วเนาะ เพราะว่าไอ้ตัวเล็กก็บอกเนาะ น้องที่พิมเลี้ยงเนาะจ้า ไปบอกพ่อกับแม่เพิ่นเนาะว่า พี่พิมมีน้อง เพิ่นว่าเนาะจ้า พิมกะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะ เขาสื่อสารกันเนาะ พิมกะบ่ฮู้คือกันเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฮู้ได้นานแล้วเนาะว่าพิมมีลูกเนาะ แต่ตัวพิมเองยังบ่ฮู้ว่าตัวเองมีหั้นนะ แต่ว่าน้องเขาฮู้แล้ว เขาไปบอกแม่เขาเนาะ เด็กน้อยกำลังเว้าเนาะ กำลังแซบช่างเว้าช่างจาเนาะจ้า เพิ่นก็ไปบอก พิมก็ไห้แบบนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่า เดี๋ยวไม่เป็นไร พี่พิมหยุดร้องก่อน แล้วก็เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าไป ข้ามไปหาแม่เนาะ คือเจ๊ใหญ่เนาะจ้า เป็นแม่ของเพิ่นแหละ พิมเอิ้นเจ๊ใหญ่เนาะ แล้วก็ว่าสิเอาจั่งใดดีอิหยังหั้นนะ เพิ่นกะ พอดีเพิ่นออกไปเนาะ พิมกะกอดน้องเนาะจ้า พิมกะกอดน้องที่พิมเลี้ยงเนาะ แล้วกะกอดทั้งสองคนเนาะ แต่คนใหญ่บ่มาเนาะ พิมกะกอดเนาะ พิมเว้าไปพิมกะกั้นน้ำตาเนาะ พิมกะบ่อยากให้มัน บ่อยากไห้เนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ คือพิมกะกอดน้องเนาะจ้า กอดน้องแล้วบอกว่า ถ้าพี่พิมไม่อยู่ก็หนูก็ดูแลตัวเองนะ อิหยังเนาะ พิมกะเว้าหลายเนาะกับเด็กน้อยเนาะ พิมกะกอดน้องทั้งสองคนเนาะ กะไห้ แล้วกะน้องสองคนก็บอกว่า พี่พิมไม่ร้องนะ พี่พิมไม่ร้องนะ พิมกะเว้ามาพิมกะกั้นบ่อยู่เนาะ คือเฮาเลี้ยงน้องแล้วเฮาผูกพันเนาะ แล้วกะเฮาได้ยินคำที่น้องบอกว่า ไม่ร้องนะพี่พิมเนาะ ก็คือนั่งกอดน้องเนาะ เพราะว่าแม่ของเขาข้ามไปบอกเจ๊ใหญ่แล้วว่าสิเอาจั่งใดดีกับพิมดีเนาะ แบบว่าพิมมีลูกว่าซั่นซะ สิให้พี่พิมเฮ็ดงานต่อ หรือจะให้พี่พิมกลับไปพักผ่อนอยู่บ้านหั้นนะ เฮาก็ยังบ่ทันอยากกลับเนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ ก็คือเห็นนำกันเนาะ เศรษฐกิจเนาะ อยู่ฝั่งลาวก็ถ้าบ่มีงานบ่มีการก็บ่มีไผอยู่ได้เนาะจ้ะ ก็พากันขึ้นมาหาเงินอยู่เมืองไทยกันหลายเนาะ เพราะว่าส่วนน้อยเนาะ คนสิอยู่บ้านเนาะ พิมก็เครียดแบบว่า หนึ่ง ลูกชายพิมก็ยังเฮียนอยู่เนาะ ถ้าพิมกลับไปอยู่บ้านน่ะก็ลูกชายสิเอาเงินทางใดมาเฮียนหนังสือเนาะ พิมก็แบบเครียดหลายเนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ ก็คือมาบัดนี้พิมก็ไห้กอดน้องเนาะ จนเจ๊ใหญ่ข้ามมาเนาะจ้ะ แล้วก็มาบอกพิมว่า เจ๊ไม่ให้ออก เจ๊ไม่ให้ไปไหน เจ๊จะดูแลเอง เจ๊จะให้เกิดที่นี่ เจ๊จะไม่ให้กลับนะ เจ๊ไม่เอาออกนะ แบบว่าเพิ่นมาในนั้นเนาะ พิมก็ไห้ ไห้กอดเพิ่นเนาะจ้ะ พิมก็แบบทั้งดีใจ ทั้งแบบว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดผ่านมาเนาะ สิ่งที่เฮาสร้างความดีมา หรือว่าเฮาเป็นคนที่แบบซื่อสัตย์ หรือว่าเฮ็ดสิ่งที่ดีๆ เนาะ กะสิ่งดีๆกลับมาหาพิมเองเนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ ก็คือเพิ่นบอกว่าพิมโทรหาหัวหน้าแรงงานพิมแล้ว บอกว่า ໃຫ້ພິມເກີດຢູ່ນີ້ເນາະຈ້າ ໃຫ້ເກີດຢູ່ເມືອງໄທ ເພາະວ່າພິມກະມີບັດປະກັນສັງຄົມ ແລ້ວກະພິມກະຊິໄດ້ເງິນຄ່າປະກັນສັງຄົມເນາະ ຄ່າເກີດ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດລະ ພິມກະບໍ່ຮູ້ເນາະຈ້າ. ເພິ່ນກະມາໄຫ້ກອດພິມເນາະ ພິມກະໄຫ້ກອດເພິ່ນເນາະ ກໍຄືແບບຄວາມດີໃຈເນາະ ບໍ່ຄິດວ່າເພິ່ນຊິໃຫ້ເຮົາຢູ່ຕໍ່ ແລະໃຫ້ເຮົາເຮັດງານເນາະ ເພາະວ່າຖ້າເປັນໝ່ອງອື່ນພິມກະບໍ່ຮູ້ເນາະ ຄິດວ່າເພິ່ນອາດຊິບໍ່ໃຫ້ເຮົາຢູ່ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເຮົາກະທັງທ້ອງ ແລະທັງລ້ຽງນ້ອງນຳຫັ້ນນະ. ບາງໝ່ອງເພິ່ນກະຄິດວ່າບໍ່ສະດວກໃຊ້ ຫຼືວ່າອີ່ສັງນີ້ເນາະ ພິມກະກັງວົນໄປເບິດ ຄິດໄປເອງວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ພິມເປັນຄົນຄິດໄປເອງຫຼາຍ ຄິດໄປເອງ ຄຽດເອງ ບາດນີ້ກະກັງວົນໄປເອງເນາະ ກະເລີຍ ເພິ່ນກໍບອກວ່າໃຫ້ພິມກັບບ້ານໄປກ່ອນ ແລ້ວຂຶ້ນມາໄປຝາກທ້ອງເນາະ. ຕອນນັ້ນພິມກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປຝາກທ້ອງ ເພາະວ່າກຳລັງຮູ້ວ່າຕົວເອງ ກໍຄືຕອນທີ່ພິມຕວດຮອບສາມເນາະ ວ່າພິມມີເນາະ ລາວກໍປອບໃຈພິມ ບໍ່ໃຫ້ພິມໄຫ້ ແລ້ວກໍບອກວ່າໃຫ້ພິມກັບບ້ານກ່ອນ ແລ້ວກໍຂຶ້ນມາໄປຝາກທ້ອງ ແລ້ວດຽວເຈ້ຈະພາໄປຝາກເອງເນາະ ເພິ່ນບອກເນາະ. ພິມກະດີໃຈແບບ ຄືແບບພິມເອົາພູເຂົາອອກຈາກໃຈຫັ້ນນະ ກ້ອນບັກໃຫຍ່ທີ່ມັນຢູ່ໃນໃຈພິມ ແບບຕັ້ງແຕ່ພິມຮູ້ວ່າຕົວເອງມີລູກຫັ້ນນະ ກັບມາຫ້ອງກໍນອນຄິດ ນັ່ງຄິດນະ ແບບວ່າຊິເອົາຈັ່ງໃດດີເນາະ ພິມກະເລີຍຕັດສິນໃຈເນາະ ພິມກະຈຳຄຳປ້າເດືອນບອກພິມມາວ່າ ມັນປິດບໍ່ໄດ້ແລ້ວວ່າ ກະນ້ອງພິມກະຍິ່ງທ້ອງໃຫຍ່ ທ້ອງໃຫຍ່ ຈັ່ງໃດກະເພິ່ນກະຮູ້ ແຕ່ວ່າຄວາມຄິດຂອງພິມເນາະ ທີ່ແບບວ່າຈະກັບບ້ານ ແລ້ວກະຄ່ອຍໂທມາບອກເພິ່ນວ່າໄປຕວດເນາະ ຊິບອກເພິ່ນວ່າຊື້ຂອງມາຕວດ ແລ້ວກະມີນ້ອງກະບໍ່ຂຶ້ນມາອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ແບບເຮົາຢ້ານເພິ່ນບໍ່ເອົາ ຄັນເພິ່ນວ່າຂຶ້ນມາທຳງານ ກະພິມກະຊິຂຶ້ນມາ. ກະສະຫຼຸບແລ້ວເພິ່ນກະໃຫ້ພິມເມືອບ້ານເນາະ ພິມມີງານເນາະ ທີ່ນ້ອງແຟນຂອງພິມແຕ່ງງານເນາະ ພິມກໍເລີຍລາກັບ 15 ວັນ ແລ້ວກະເມືອຢາມລູກ ເພາະວ່າພິມບໍ່ໄດ້ກັບບ້ານມາຕັ້ງ 3 ປີເນາະ ກັບໄປຫາພໍ່ຫາແມ່ເນາະ. ກະຄືຄລິບນີ້ພິມກະຊິເອົາສ່ຳນີ້ເນາະ ຈາກພີ່ໆທຸກຄົນນະ ກໍຄືມາແບບ ມາເວົ້າເລື່ອງຄວາມປະທັບໃຈເນາະ ແບບພິມເອງກະຄຽດເນາະ ຄິດວ່າພິມມີນ້ອງລະ ຄິດວ່າເຖົ້າແກ່ຊິບໍ່ໃຫ້ພິມເຮັດງານຕໍ່ເນາະ ກະເລີຍມາບອກຄລິບນີ້ໃຫ້ພີ່ໆທຸກຄົນວ່າ ສິ່ງທີ່ເຮົາເປັນຄົນທີ່ແບບມີຫຍັງກະບອກເຖົ້າແກ່ ແລ້ວກະເປັນຄົນທີ່ແບບຊື່ສັດເນາະ ກະຜົນທີ່ພິມໄດ້ຕອບຮັບມາກະ กะไร้ผลเนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ ก็คือ เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่างานก็บ่หนักเนาะ กะพิมกะเฮ็ดได้เนาะ เพราะว่างานก็คือมีแต่ซักผ้าถูบ้าน กะน้องกะเริ่มไปโรงเรียนกันแล้วเนาะ เพราะว่าน้องโตกันเบิดอะ พิมกะเลยโล่งเนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ ก็คือแบบดีใจเนาะ พิมกะแบบโทรไปหาป้าเดือนเนาะ แบบว่า ป้าเดือน น้องพิมบ่ได้เมือเลยแล้วเด้อบ้าน แล้วกะบอกเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเนาะว่าพิมกลับบ้านแล้วกะสิขึ้นมา แล้วกะคือดีใจหลายเนาะ กะสิได้มาเกิดน้องอยู่เมืองไทย แล้วกะค่อยส่งไปให้แม่เลี้ยงอยู่บ้านเนาะจ้า พิมกะดีใจเนาะ สิได้เฮ็ดงานต่อเนาะ เพราะว่าพิมกะสิลา 3 เดือน แล้วกะเบิ่งน้อง แล้วกะฮอดเบิดกำหนด พิมกะสิเอาน้องกลับไปให้ปู่ย่าพิมอยู่บ้านเลี้ยงต่อเนาะ กะสำหรับคลิปนี้สาวพิมปากเซกะขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อจ้า กะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปสาวพิมปากเซ ที่คอยให้กำลังใจสาวพิมปากเซมาตลอดเนาะจ้า พิมกะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินเนาะ ช่วงนี้พิมกะร่างกายกะคือว่าเนาะ พิมกะเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ แล้วกะตกค่ำมาแล้วกะมีแต่อยากนอนเนาะจ้า พี่ทุกคนเนาะ พิมกะเลยพักผ่อน ฮักสม ฮักษาร่างกายตัวเองเนาะ ก็คือดูแลตัวเองก็ว่าได้เนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ กะผิดพลาดประการใดสาวพิมกะขอโทษขออภัยในคลิปนี้เด้อจ้า กะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิป กะพ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า สบายดี สวัสดีจ้า